สวัสดีครับวันนี้ผมอาจารย์นะครับ วันนี้ผมจะมาใส่เดี่ยวกับ Enderman ทั้ง ทั้งหมดเลย ทั้ง map ทั้ง map เนี่ย กล้าพูดได้เลย ว่าผมจะใส่เดี่ยวกับมัน กับ Enderman ทั้งหมด ทั้งหมดเท่าที่มีอะนะ
เกินลืมขวา
เอา เอาเฮ้ย Enderman หายไปไหนหมดล่ะ ฮะ โอ้แม่จะเชื่อ Enderman หายไปไหนหมด แป๊บนึงนะ เราต้องใส่เดี่ยวกับ Enderman นะครับ เอ้ย ซึ่งเราต้องหา Enderman ให้เจอก่อนถึงเราจะใส่เดี่ยวได้ ย้ำ เจอ โอเค <coughs> โอเค แล้วก็ต้องเป็นโหมด Survival ก่อน คือ Survival ก็ Survival ในตัวนี้ก็ Survival นะครับ เราต้องใช้โปรนะครับ เออ คนจริงใช้โปรนะ เออ เออ ไปเถอะ จะไปเอาปีกกันมานะครับ อยู่ไหน จากการวิจัยพบว่าโปรนี้สามารถช่วยให้เราสามารถ ไปได้ทุกที่ในปัจจุบันนี้ บอกแล้วไปทุกที่ แล้ว Enderman หายไปไหนหมดละเนี่ย อ๋อรู้แล้ว ว่าแล้ว Enderman หายไปไหนหมด โอเค Enderman แกอยู่ไหนมันจะใส่เดี่ยวแกแล้ว โซดาวา อยู่ไหนวะเนี่ย ประตูอยู่ไหน เพิ่งอย่าเพิ่งมองตามัน อย่าเพิ่งมองตามัน เลือดลีกัน เพื่อความว่องไวในการทำคลิปขอตัดชุดนี้ออก โอเคตอนนี้ก็เลือดหรือเต็มหมดแล้ว หมดใส่เดียวก็เลยเจ้า Enderman อีกรอบ โอ้ไม่นะ ฉันรู้แล้วว่าตอนนี้ฉันไม่ควรอยู่ที่นี่ ฉันรู้แล้ว แต่มึงตอนนี้มึงยังไม่ทำอะไรเลย ตัด จึ๊กจึ๊กจึ๊ก เชื่อมันวาร์ปขึ้นมาบนนี้ไม่ได้ เฮ้ยพักตั้งหลักก่อนนะคะพักตั้งหลักก่อนไม่ได้ป๊อตนะไม่ได้ป๊อต อุ๊ย โอเค อย่างนี้นะฉันต้องการจะฆ่าแก ดูกัน ตาม แล้ว เดี๋ยว แล้วหนึ่ง ไปแล้วหนึ่งเหลือ โอเคเท่านี้ ได้นะก็เดี๋ยว Enderman คิดนี่แหละเออ เดี๋ยวเก็บ Enderman แค่นี้นี่แหละนะ เย่ตาย อ่ะ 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 โอเคจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ